สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Miley Homemade วันนี้เราจะมาทำขนมปังแพกันแบบง่ายๆค่ะ โดยสูตรวันนี้นะคะ เราจะทำเป็นขนมปังแพแบบนมสดกันนะคะ ซึ่งตัวเนื้อขนมเนี่ยเหนียวแล้วก็นุ่มมากๆ เพื่อนๆสามารถเก็บข้ามวันได้นะคะ โดยที่ตัวขนมเนี่ยก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ สำหรับสูตรขนมปังของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้แป้ง2อย่างในการทำขนมปังนะคะ โดยที่เราจะใช้แป้งขนมปังค่ะจำนวน 400 กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งเค้กนะคะจำนวน 100 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยยีสต์นะคะ อีก 7 กรัม วันนี้เราใช้เป็นยีสต์หวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะทำการผสมนะคะ ให้ส่วนผสมของแห้งเนี่ยกระจายตัวทั่วๆกันนะคะ พอส่วนผสมของแห้งกระจายตัวแล้วให้เพื่อนๆเติมนมสดนะคะ 310 กรัมนะคะ ตามด้วยไข่ไก่วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ 1 ฟอง แล้วก็ทำการผสมนะคะ ให้แป้งเนี่ยกับน้ำของเหลวค่ะ ผสมแค่พอเข้ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวจะแฉะไปนะคะ ถ้านวดมือก็สามารถใส่นมสดไปแค่ 300 กรัม โดยที่เหลือไว้สัก 10 กรัมก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เติมเนยสดนะคะ 70 กรัม วันนี้เราจะใช้เครื่องนวดนะคะนำไปนวดจนกระทั่งเนื้อเนี่ยเนียนสามารถขึงเป็นฟิล์มได้นะคะ
มีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบให้
พอตัวแป้งโดเนี่ยเนียนแล้วเราก็จะทำการพักแป้งค่ะ โดยพักในอ่างผสมที่เราทาน้ำมันบางๆนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งโดเนี่ยติดอ่างนะคะ ใช้เวลาพักประมาณ 45 นาทีจนถึง 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาที่พักแป้งแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำแป้งเนี่ยมาตัดแบ่งเป็นก้อนค่ะจำนวน 40 ก้อนนะคะ ใน ขนาดปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ โดยที่แป้งโดในสูตรนี้ค่ะ วันนี้เราจะได้น้ำหนักอยู่ประมาณ 1,000 กรัมนะคะ ให้เพื่อนๆหารกับ 40 ก้อนเลยค่ะ ก็จะได้น้ำหนักตามที่ เพื่อนๆจะต้องตัดเป็นชิ้นๆนะคะพอเราตัดเป็นชิ้นๆแล้ว เราก็จะมาทำการรวบแป้งนะคะ เพื่อปั้นเป็นก้อนกลมค่ะ เราทำอย่างนี้ทุกๆชิ้นนะคะ จนครบ 40 ก้อน แล้วก็นำพลาสติกนะคะ มาคลุมหน้าตัวแป้งโดเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งเนี่ยแห้งหรือแข็งนะคะ จากนั้นก็พักไว้อีกประมาณ 15 นาทีค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนวดด้วยมือค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเยอะเกินไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำแค่ครึ่งสูตรก็ได้ค่ะ พอหลังจากที่เราปั้นกลมครบทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาพักแป้งอีก 15 นาทีค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมถาดอบขนาด 8x12 นิ้วค่ะ ปูด้วยกระดาษไขนะคะ หรือถ้าเราไม่ปูด้วยกระดาษไขก็สามารถทาเนยขาวบางๆก็ได้ค่ะ พอหลังจากที่เราพักแป้งแล้วนะคะ เราก็นำตัวแป้งโดเนี่ยมากดให้แบนนะคะ ไล่ลมโดยใช้แค่ตัวฝ่ามือกดก็พอค่ะ หลังจากนั้นก็รวบแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการคลึงปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วก็ทำการจัดเรียงลงบนถาดอบของเราได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆทำการปั้นตัวแป้งโดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเรียงลงบนถาดนะคะ แถวละ 8 ก้อนค่ะจำนวนทั้งหมด 5 แถวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทำการพักแป้งนะคะ ให้แป้งโดขึ้นเป็น 2 เท่า หรือใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง โดยอย่าลืมนะคะ ต้องคลุมพลาสติกที่แป้งเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้งนะคะ พอแป้งเนี่ยใกล้ๆจะได้ที่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบก่อนอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ วอร์มเตาอย่างน้อย 15 นาทีนะคะ พอแป้งโดขึ้นเป็น 2 เท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆโรยข้างหน้าด้วยตัวแป้งเค้กนะคะ บางๆค่ะ แล้วก็นำเข้าไปอบนะคะ ที่เตาอุณหภูมิ 180 องศาค่ะ นานประมาณ 15-18 นาทีนะคะ แล้วแต่เตา พอสุกจนเหลืองทองแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำออกจากเตาค่ะ แล้วยกออกจากตัวถาดทันทีนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวก้นเนี่ย ชื้นเหงื่อจากความร้อนนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆเพื่อนๆก็จะได้ขนมปังนมสดแล้วนะคะ สามารถนำไปใส่ไส้ขนมได้นะคะ หรือว่าจะสามารถนำมาดิฟกับตัวซอสต่างๆก็ได้ค่ะ เนื้อของแป้งขนมปังตัวนี้นะคะ ก็จะเหนียวแล้วก็นุ่มข้ามวันเลยนะคะ เพื่อนๆต้องระวังอย่าให้ตัวแป้งเนี่ยโดนลมนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแข็งได้ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Miley Homemade ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ